ทำนมไปให้คนอื่นดูเหรอไม่ใช่ทำนมเพื่อให้เรามั่นใจเนาะอันนี้สำคัญมากๆทำนมเพื่อให้เรามั่นใจและใส่เสื้อผ้าสวยใส่เสื้อผ้าสวยงามนะคะเช่นเราไปออกงานเราไปใส่ชุดราตรีชุดอะไรต่างๆหรือว่าเดรสอะไรต่างๆแล้วดูเรามีรูปร่างที่ดีขึ้นเวลาเข้ามาที่คลินิกแล้วนะคะเข้ามาที่คลินิกแล้วบอกว่ามาเสริมนมมาเสริมนมมาต้องการมาเสริมหน้าอก ก็แต่ว่าความต้องการจริงๆแล้วที่ต้องผ่าตัดต้องหรือต้องทำคนไข้เนี่ย ที่จริงไม่ใช่การเสริมหน้าอกเป็นการทำหน้าอกอะไรมีการผ่าตัดอะไรบ้างที่จะช่วยทำให้หน้าอกของเราสวยงามมากขึ้น อันเนี้ยจะเป็นสิ่งที่เราจะต้องมารู้กันวันนี้นะคะว่ากลุ่มตัวเราเนี่ยเป็นกลุ่มไหนนะคะเป็นกลุ่มไหน ใน4กลุ่มที่หมอกำลังจะพูดให้ฟังต่อไปนี้นะคะหน้าอกเล็กแต่อยากให้ใหญ่ขึ้นอันนี้คือกลุ่มแรกนะคะของ คนที่อยากจะให้รูปร่างของหน้าอกเรา สวยขึ้น มีคนเช่นไหนบ้างเช่นสมมติว่าบางคนเนี่ยบอกว่ามาถึงเนี่ย แบบว่า ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยหรืออายุเป็นวัยรุ่นเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นมาเนี่ย หน้าอกเรามีขนาดเล็กมากเลยนะคะใส่เสื้อผ้าแล้วเนี่ยมันดูฟีบมากเลยเวลาเราใส่เข้าไปในเสื้อผ้าเช่นชุดราตรีหรือว่าชุดออกงานต่างๆที่ต้องโชว์เนินอกนะคะหรือว่าจะต้องไปโชว์เวลาเราใส่เสื้อผ้าหาเสื้อผ้าใส่เนี่ยรู้สึกว่ามันไม่เต็ม มันไม่เต็มเขาจะพูดอย่างนี้ว่ามันไม่เต็ม ใส่เสื้อเนี่ยสมมุติว่าเอวได้นะครับสะโพกได้หรือว่าเดรสอะไรอย่างเงี้ยนะเอวได้สะโพกได้แต่ว่าหน้าอกเนี่ยมันจะไม่ได้เรียกว่าหาเสื้อใส่ยากเนาะหาเสื้อใส่ยากหาเสื้อที่จะฟิตกับหน้าอกของเรากับรูปร่างของเราเนี่ยยาก อย่างเงี้ยนะครับหรือบางคนนะเขาบอกว่า หน้าอกของหนูเนี่ยมันเล็กมากแบนมากเลยนะคะเหมือนไม่มีเนื้อหน้าอกเลยไม่มีเนินหน้าอกเลยอย่างเงี้ยนะคะคือกลุ่มแรกก็คือกลุ่มหน้าอกเล็กแต่ว่าอยากให้มันใหญ่ขึ้นนะคะกลุ่มหน้าอกเล็กแต่อยากให้มันใหญ่ขึ้นคือไม่มีเนื้อหรือว่าบางคนมีเหมือนกันนะคะแต่นมเล็ก นมเล็กก็คือว่ามีเหมือนกันแต่ว่ามีน้อย มา <laughs> โตมาเป็นสาวเนี่ยแต่ว่ามีน้อยมีน้อยเนี่ยอยากจะให้มันใหญ่ขึ้น อันนี้เป็นกลุ่มพื้นฐานเลยกลุ่มร้อยละ50ละกันร้อยละ50ของคนที่มาปรึกษาหมอว่าอยากจะมีนมที่สวยงามมากขึ้นก็คือกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่ว่านมเล็กแต่อยากให้มันใหญ่ขึ้นนะคะหมอก็จะแนะนำให้เสริมนมเสริมหน้าอกนะคะเสริมหน้าอกอาจจะเสริมด้วยซิลิโคนเป็นหลักเพราะกลุ่มนี้เนื้อน้อยมากๆเนื้อน้อยมากๆเนี่ย จะไปใส่อย่างอื่นเนี่ยจะไม่ได้ปริมาตรที่พอนะคะ กลุ่มนี้อาจจะต้องเป็นการเสริมด้วยซิลิโคน หรือเป็นถุงเต้านมเขาเรียกว่าถุงเต้านมเทียมที่ทำจากซิลิโคน กลุ่มหนึ่งก็คือว่าที่อยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกันก็อย่างเช่นกลุ่มที่เป็นสาวประเภท2หรือเป็นกลุ่มที่ไม่มีเนื้อหน้าอกเป็น เขาเรียกว่าเป็น transgender คือต้องการจะข้ามเพศนะครับ เปลี่ยนแปลงเพศของเรา จากที่เราไม่มีเนื้อหน้าอกเป็นน้องๆน้องสาวเป็นลูกสาวเงี้ยอยากจะเป็นลูกสาวนะลูกสาวหมอเติ้ง <laughs> ก็จะมีแก๊งลูกสาวหมอเติ้งนะ แก๊งลูกสาวหมอเติ้งก็อยากจะเป็นลูกสาวหมอเติ้งกันนะก็หน้าอกก็อยากให้มาเสริมให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นแก๊งลูกสาวนะครับ แก๊งลูกสาวก็จะมีสาวๆมาเสริมกันหลายคนแล้วนะคะ กลุ่ม2เนี่ยคือกลุ่มที่มีปัญหาหน้าอกหย่อนคล้อย ร่วมกับการที่บอกว่าตัวหน้าอกของเขาเนี่ยมันน้อยลงมันเล็กลงด้วย กลุ่มนี้เป็นกลุ่มอันดับ2เลยที่หมอไล่เรียงมาเนี่ยคือตามอันดับเลยนะ อันดับว่าเอ๊ะเราเป็นกลุ่มไหน เราจะเจออย่างเงี้ย เราจะเจอเมื่อไหร่ อย่างเช่นบอกว่าหน้าอกของเรานะ เมื่อก่อนเนี่ยเราหน้าอกเราใหญ่นะ 34 CD พอเรามีลูกมีอะไรแล้ว เหลือ 34เหมือนกัน32มั่ง แล้วก็ลดขนาดลงไปเป็น B เป็น A อะไรอย่างเงี้ย ก็คือว่าเนื้อหน้าอกน้อยลงนะคะ BA น้อยลงใช่ไหมเนื้อหน้าอกน้อยลงใช่ไหมอันเนี้ยก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะที่ว่าเราจะต้อง มาแก้ไขกันนะคะ บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยใส่เต็มเต็มยกทรงเต็มดี พอเรื่อยๆไปพอมีลูก2คน3คนแล้ว ยกทรงเริ่มใส่แล้วหลวมๆแปลว่าเนื้อนมน้อยลงนะคะ อันเนี้ยเราก็ต้องมาตรวจแหละ ว่าความหย่อนคล้อยของหน้าอกของเราเนี่ยจะแก้ปัญหาแล้วนะ จะแก้ปัญหามาหาหมอแล้วก็จะเริ่มแก้ปัญหาแล้ว ว่าหน้าอกของเราเนี่ยมันหย่อนคล้อยมากน้อยแค่ไหน ถ้าหย่อนมากนะคะ หย่อนมาก หย่อนมากๆเลยนะ ก็อาจจะต้องยกกระชับนะ ร่วมกับการเสริมหน้าอก แล้วถ้ายกกระชับเฉยๆได้ไหมหมอ ยกกระชับเฉยๆได้ไหม ก็อาจจะไม่ได้ เพราะว่ายกกระชับเฉยๆเนี่ย มันก็จะไม่ทำให้ปริมาตรของหน้าอกของเรา เพิ่มขึ้น เป็นกลุ่มที่ต้องมาตรวจ แล้วก็ต้องมาเลือก option วิธีการผ่าตัดกันอีกทีนึง ว่าเราจะผ่าตัดด้วยวิธีไหน เนื้อหน้าอกเราเป็นยังไง เนื้อนมเราหนูเท่าเดิมค่ะหมอ แต่พอหนูอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆ หนูอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ หนูใส่ 34B ใส่ 34C ใส่ 34D สมมุตินะ ใส่ยกทรง 34C 34D เท่าไหร่ก็ใส่ไปเหมือนเดิม แต่ว่า หัวนมของหนูมันย้อยลงคล้อยลง จากที่มันชี้ ชี้ <laughs> ชี้ ชี้แบบ ยังไงดีอะปิ้วปิ้ว <laughs> ขำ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 ชี้แบบยิงยิงยิงชี้ไปข้างหน้า <laughs> ชี้ไปข้างหน้า มันตอนนี้มันชี้ลง หัวนมมันชี้ลงละนะ แล้วก็มันไม่ได้เต่งตึง มันหย่อนคล้อยลง อันเนี้ย แต่ว่าเนื้อนมเท่าเดิมนะ หนูใส่ยกทรงเท่าเดิม หนูมั่นใจกับทรงเนี่ย ไซส์เนี่ย หนูโอเค ไม่ต้องการเพิ่ม ปริมาตรให้มันเยอะขึ้นกว่านี้ กลุ่มนี้เราจะมาทำผ่าตัดที่เรียกว่าการผ่าตัดที่เรียกว่ายกกระชับนะฮะหน้าอก โดยที่เราไม่ได้เสริมซิลิโคน กลุ่มนี้เรียกว่า ต้องมาทำกลุ่ม mastopexy ก็คือการยกกระชับหน้าอก โดยที่เราไม่ได้เสริมซิลิโคน นมใหญ่อยากเล็ก นมใหญ่อยากเล็ก มีกลุ่มไหนบ้าง ก็อย่างเช่นกลุ่มที่บอกว่านะ หน้าอกของเราเนี่ย นมใหญ่นะ หน้าอกของหนูเนี่ย สมมุติว่าเดินมาหาหมอเข้ามาในคลินิก บอกว่าหนูเนี่ย นมใหญ่มากเลย นมใหญ่มาก แล้วเวลาหนูไปออกกำลังกาย หนูไปวิ่ง หนูปวดหลังปวดไหล่มากค่ะหมอ ปวดหลังปวดไหล่มากนะ ปวดหลังปวดไหล่ หรือว่าบางทีนะ ก็อย่างเช่นบอกว่าหนู ใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย หนูทำงานหนักๆเนี่ย รู้สึกเมื่อยล้าปวดไหล่ปวดหลังมาก แล้วขยับร่างกายเนี่ยไม่ถนัด ขยับร่างกายไม่ถนัดนะ อันเนี้ยจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่านม เขาเรียกว่านมใหญ่เกิน นมใหญ่เกิน ทำให้รูปร่างของหน้าอกเราก็ไม่สวย มันใส่อะไรก็ดูโป๊ไปหมดเนาะ หรือบางคนเนี่ยใส่อะไรก็ดูโป๊ไปหมดนะ เคยเจอไหม ใส่อะไรดูโป๊ไปหมด อันนี้ก็ไม่สวย อย่างที่สอง เขารู้สึกไม่มั่นใจว่าใส่อะไรก็ดูโป๊ไปหมดเนาะ หรืออย่างที่สองคือเวลาไปออกกำลังกาย หรือว่ามีออกแรงหนักๆ มันมีเหงื่อใคร มีอะไรต่างๆ มันรู้สึกมันหนักไปหมด แล้วก็ มันก็เฉอะแฉะ แฉะแฉะด้านล่าง ทำให้บางคนนี่ก็มีปัญหา อย่างเช่นมีเชื้อราอยู่ข้างใต้ราวนมนะคะ หรือว่ามีเชื้อราอยู่ข้างใต้ ร่มผ้า พวกเนี้ยทำให้หน้าอกเราใหญ่เกินไป นะคะ สามารถมา เขาเรียกว่าอันเนี้ยหมอก็จะเรียกว่าต้องเลือกผ่าตัดให้เขา ก็คือการทำผ่าตัดลดขนาด เต้านม เรียกว่า breast reduction นะคะ surgery ก็คือการลดขนาดเต้านมนะคะ ให้เต้านมของเราเล็กลงเพื่อที่จะให้เราดำรงชีวิตได้อย่างสบายขึ้น กลุ่มนี้จะดีมากเลย เวลาเราผ่าตัดลดขนาดเต้านมลงไปก็จะตัดเนื้อเต้านมออกไปบ้างบางส่วน ร่วมกับการยกกระชับเต้านมให้ตำแหน่งของหัวนมเนี่ยสวยงามมากขึ้น รูปทรงของเต้านมสวยงามมากขึ้น เมื่อทำไปแล้วปุ๊บเนี่ยทันทีเลย เขาจะบอกเขาเรือโล่งสบายเลย เหมือนไม่ต้องแบกน้ำหนักละ ไม่ต้องแบกน้ำหนักละ นะคะ แล้วก็จะสบายตัวมากขึ้น เวลาไปออกกำลังกายอะไรก็จะสบายง่ายนะคะ อยากให้ทุกคนเข้าใจอ่ะ ก่อนที่เราจะมาทำหน้าอก หรือว่าเราจะมาผ่าตัดอะไรหน้าอกก่อน จะแก้ปัญหาเรื่องหน้าอกให้มันดีขึ้นนะคะ ก็สามารถจะมีช้อยมีต่างๆเนี่ยก็มาปรึกษากันนะคะ มาปรึกษากับหมอได้